มีเขมรบางคนบอกว่าภาษาไทยมาจากภาษาเขมร
เอ้ยไอ้น้องชายไม่ใช่บางคน ทั้งหมดเลยคนกัมพูชาทั้งหมดพูดอย่างนี้แหละไม่ใช่บางคนไม่ต้องพูดบางคนหรอก ทั้งประเทศเลยรู้ ว่าประเทศเสียมประเทศของมึงนี่แหละขโมยทุกอย่างของประเทศกัมพูชาไป นี่แหละ แล้วประเทศมึงก็เหมือนกันทั้งประเทศเลยเป็นโจร พวกเสียมสุรินทร์นั่นน่ะเออไอ้พวกนั้นพูดภาษาอะไรเออยังพูดภาษากูเลยนี่แหละแผ่นดินของกูมึงขโมยไป
อ้าวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างว่าแต่คนอื่นเนี่ยไปขโมยไปของตัวเอง แต่ที่จริงแล้วตัวเองนั่นแหละไปขโมยเอาของคนอื่นมาบ่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมสุดทุกสิ่งทุกอย่าง คนอื่นมีเขมรก็ต้องมี สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ล่าสุดหนุ่มเขมรโต้นะครับ เทพโยแล้วนะครับผมเนาะก็ขออนุญาตเทพโยเด้อ ก็ขออนุญาตนะครับอ้ายเพิ่นเนาะเพราะว่า เอ่อเขมรเอาไปลงนะครับ เอาไปลงแล้วก็มาตอบว่า เอ่อ เสียมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นภาษาเนาะที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ภาษาไทยเนี่ยมาจากไสมาจากภาษาเขมรเพิ่นว่านะครับ โดยเพิ่นแล้วไปบอกว่า อ่า ทุกคนนะครับชาวเขมรทุกคนที่ออกมาว่าแบบนี้บ่ได้มีแค่คนเดียวเพิ่นว่าแล้วก็พร้อมพากัน นะพร้อมพากันเว้าว่าประเทศไทยเนี่ยไปเคลมเอานะครับ แล้วก็ไปเอาของเขามาเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นโจรเสียมเพิ่นว่า อืม เป็นโจรเสียม นะ โดยที่ โดยที่บ่เบิ่งตัวเองอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเว้าออกมานะครับหนึ่งมาก็คือเป็นโจรเสียมหนึ่งมาก็คือในเรื่องของแบบว่าอย่างนะ ไปขโมยภาษาของคนอื่นมานะครับ ตรงนี้บาลัมขอเว้านิดหนึ่งนะครับผมเนาะและ ที่บาลัมอยากเว้าก็คืออย่างนะครับ ที่บอกเขาบอกว่าในเรื่องของภาษานะครับ ภาษาไทยกับภาษาเขมรนะครับ ภาษาเริ่มต้นนะครับ มาจากไสซึ่งชาวเขมรก็บอกว่าภาษาไทยเริ่มต้นมาจากประเทศเขมร เพราะว่าทางประเทศไทยนะครับ ไป อย่างไปเคลม หรือว่าไปรัดแปลงนะครับ ไปรัดแปลงภาษาเขมรเนี่ยมาเป็นภาษาไทย คือบาลัมเองก็งงคือกันนะครับ ว่าไปรัดแปลงมาได้แบบใด ถ้าเป็นรถมอไซค์เป็นรถนั่นนี่ยังว่าเออรัดแปลงสภาพมันก็ยังว่าโอเค อันนี้ภาษานะครับ มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะ มันแตกต่างกันแฮง เออถ้าว่ามันจะคล้ายเคียงกันน่ะ อันนี้บ่ลำก็บ่ว่าเลย อันนี้ภาษาเขมรนะครับ เปรียบเปรียบคือจังไอ้ ไส้เดือนตุยแดดนะครับ แบบนั้นเลย ขยองขยงจักอ่านแบบใดเบิ่งก็บ่ออกเว้าก็บ่เป็น และยังมาว่าคนอื่นเนี่ยไปเคลมเอาของเพิ่นมา ไปเคลมมาแบบใดก่อน นะ ไปเคลมมาแบบใดไปรัดแปลงมาแบบใด เออ ประเทศไทยเกิดก่อนเขมรบ่แม่นบ่ แล้วเป็นหยังคือว่าประเทศไทยไปเคลมเอาของเขมร ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะไปเคลมเอาของคนอื่นบ่ว่าจะเป็นชุดนะครับชุดประจำชาติของประเทศไทยชุดไทยชุดอ่าอันใดนะครับที่มันงามๆเขาก็ไปเคลมเอาแล้วล่าสุดก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไปเคลมเอาไปปล้นเอานะครับโดยเฉพาะอย่างเสียมสุรินทร์เพิ่นว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเขาทั้งนั้นเขาบ่ได้คิดว่าเออสิ่งที่ตัวเองเว้าอ่ะมันผิดหรือมันถูกและเขาบ่ได้สนใจว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์มันเป็นมาจั่งใดนะครับเขาบ่ได้สนขอเพียงวันเนี้ยเขาไล่เว้าและก็ชนะเขาไล่เว้าและก็ไล่ความสะใจเขาเว้าเบิดนะครับนี่ล่ะคือชาวเขมรนะบ่เว้าโดยบ่คิดเว้าโดยบ่อ่าระวังตัวเองคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันสามารถตรวจเช็คได้และถ้าประเทศไทยนะครับเกิดก่อนประเทศเขมรจังใดมันก็เป็นไปบ่ได้ที่ประเทศไทยเนี่ยจะไปเคลมเอาภาษาเขมรประเทศใดเกิดก่อนก็คือภาษานั่นเกิดก่อนเพราะภาษาวัฒนธรรมนะครับมันจะมาพร้อมกันเออในสมัยแต่ก่อนนะครับในสมัยแต่ก่อนอ่ะเนาะคือทางอ่าบรรพบุรุษนะครับคือทางอ่าอิหยังนะครับทางอันนั้นประเทศเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นสร้างมาไว้ให้กับลูกหลานจนถึงปัจจุบันเนี่ยเออเพราะว่าเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองบ่ว่าจะเป็นภาษาบ่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนะฉะนั้นมันเป็นไปบ่ได้ที่จะไปเคลมเอาของเขมรในเรื่องของภาษามันแตกต่างกันถ้าว่ามันคล้ายเคียงกันอันนี้บ่ลำก็สิบ่เถียงบ่ลำก็สิบ่เว้าคือภาษาไทยกับภาษาลาวมันจะคล้ายเคียงกันนะครับมันจะคล้ายเคียงกันเออบางตัวก็คือกันนะครับบางตัวนี่ก็คือกันนะเหมือนกันบางสาระก็เหมือนกันแต่บางสาระก็แตกต่างกันนี่ถ้าแบบนี้นะครับอันนี้บ่ลำก็บ่ว่าเลยบ่ลำจะบ่เถียงจักคำและบ่ลำก็จะบ่เว้านะถ้ามันเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยมันต่างกันแฮงนะครับมันต่างกันแบบเอ่อต่างกันสุดๆอ่ะคือจนบ่ลำเนี่ยนะครับสะงักเลยว่าอ้าวประเทศไทยมาเคลมได้มาจังไดเพราะว่าภาษามันก็แตกต่างกันนะครับภาษาแตกต่างกันวัฒนธรรมก็แตกต่างกันแต่ปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมมันจะคล้ายเคียงกันละเพราะว่าหยังเขมรไปเคลมเอา แล้วเห็นข่าวล่าสุดบอกว่าประเทศอ่าห้ามบ่ให้ประเทศไทยเนี่ยเล่นสงกรานต์เพราะว่าหยังเรื่องสงกรานต์เนี่ยเขมรเป็นคนเด่นก่อนอ้าวอีกแล้วบาดนี้นะครับบ่าวลำก็เองก็งงอีกแล้วครับผมนะมันเป็นจังไดนะครับในเรื่องของสงกรานต์เออนะบ่าวลำเองก็งงอืมในเรื่องของสงกรานต์เนี่ยบาดนี้ล่าสุดเขมรประกาศบอกว่าบ่ให้ประเทศไทยเนี่ยเด่นสงกรานต์เพราะว่าหยังสงกรานต์เนี่ยเขมรเด่นก่อนเป็นของเขมรอ้าวมันห้ามกันไล่ด้วยติเออห้ามบ่ให้เล่นสงกรานต์เนี่ยห้ามกันได้เลยตินะครับห้ามคนบ่ให้หายใจห้ามคนบ่ให้ตุยนี่มันห้ามได้ติอันนี้วัฒนธรรมของประเทศไทยเออวัฒนธรรมของประเทศไทยมีหยังแน่นะครับช่วงนี้อ่าก็ปีใหม่นะครับช่วงนั้นก็ปีใหม่ปีใหม่แล้วก็สงกรานต์นะครับสงกรานต์แล้วก็ถ้าเป็นเขตภาคอีสานนะครับเขตภาคอีสานแถวลาวจังซี่นะครับก็จะมีประเพณีบุญบั้งไฟนี่ก็คือเป็นการอ่าจุดบั้งไฟเบิกฟ้าเบิกฝนนะครับขอฟ้าขอฝนเอ่อแล้วก็อีกประเภทหนึ่งอีกประเพณีหนึ่งก็คือแห่นางแมวนะครับก็คือเป็นประเพณีอีสานเป็นประเพประเพณีของลาวของอีสานนะครับนะคือสมัยก่อนนะครับอันนี้คือแบบเวลาถึงเวลาทำงานอ่าทำนานะครับถึงเวลาทำนาปุ๊บถ้าฝนบ่ตกเพิ่นก็จะแห่นางแมวเพื่อขอฟ้าขอฝนนะครับตกมาช่วงเดือนหกใกล้จะเข้าถึงฤดูกาลทำนาก็จะจุดบั้งไฟเบิกฟ้าเบิกฝนนี่แหละครับประเพณีนะฉะนั้นแล้วเขมรบ่มีกับแสดงว่ามันบ่ใช่นะก็ขอฝากไว้ให้คิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับถ้าบ่าวลำเว้าอันไหนผิดพลาดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวลำก็จะขอฝากก็เพียงแค่นี้เนาะขอขอบคุณครับผม